สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าพามาชมเป็นรถกระบะสี่ประตูหล่อๆนะคะ สีขาวค่ะทุกท่าน Toyota Vigo ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์มีค่าใช้จ่ายในการจัดไฟแนนซ์นะคะสำหรับการผ่อนการจัดไฟแนนซ์จะต้องมีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มนะคะ Toyota Vigo ค่ะ รถกระบะสี่ประตูปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี เบนซินค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ภายในสวย สีภายนอกทำใหม่ค่ะ เป็นสีขาวมุก สวยดูดีทั้งคันนะคะ ช่วงล่างแน่นๆ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางเบิกใหม่ ใครชอบแนวนี้นะคะทุกท่าน ไปชมก่อนได้นะคะ รถจัดได้เต็มค่ะ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ถ้าติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตก็วางเงินดาวน์ได้เลยค่ะทุกท่าน สนใจดูรถทดลองขับกันได้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี แยกสวนสมเด็จค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับรถคันนี้ ถูกใจติดต่อเจรจาคุยกันโดยตรงค่ะ นัดหมายไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเอง เพื่อประโยชน์อันสูงสุดของตัวท่าน แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ แต่ถ้าต้องการให้การสนับสนุนแอดมิน สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเพื่อมอบของขวัญให้แอดมินได้เลยนะคะ ในวันนี้สวัสดีค่ะ